ห้า ข้อควรรู้ก่อนจ้างบริษัททำเว็บไซต์ หนึ่ง. จะต้องดูว่าบริษัทนั้นเข้าใจธุรกิจของเราจริงหรือเปล่า เพื่อให้ได้เว็บไซต์ที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย วัตถุประสงค์ และตอบโจทย์ธุรกิจเราค่ะ สอง. ให้ดูตัวอย่างผลงานค่ะ ดูว่าลูกค้าพอใจกับเว็บไซต์ที่ได้หรือเปล่า สวยงามตามต้องการหรือไม่ สาม เลยคือขั้นตอนการทำเว็บไซต์ต้องชัดเจนค่ะ เขาต้องแจ้งเราชัดเจน ว่าทำอะไรไหนทำอะไรสัปดาห์นี้เริ่มทำอะไรสัปดาห์ที่ สอง เริ่มทำอะไร อันนี้เขาต้องแจ้งให้คุณทราบชัดเจนนะคะ และ สี่ ให้คำปรึกษาและแนะนำเราได้ค่ะ ก็คือต้องมีความจริงใจนั่นเอง ข้อนี้เนี่ยจะทำให้ลูกค้าอย่างเราเนี่ยเชื่อใจบริษัทนั้นค่ะ และ ห้า นะคะ ต้องดูบริการหลังการขายค่ะ อันนี้เนี่ยต้องคุยกันให้ดีนะคะ สอบถามไปเลยว่าบริษัทคุณเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาส่งมอบเว็บไซต์ให้เราแล้ว จะมีบริการหลังการขายอะไรหรือเปล่า อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเว็บไซต์มีปัญหา ใช้งานติดขัดเกิด error ขึ้นมา อย่างนี้บริษัทคุณรับผิดชอบหรือเปล่า อันนี้ต้องคุยกันให้ดีนะคะ นี่ก็เป็น ห้า ข้อคร่าวๆ ที่จะต้องรู้ก่อนจ้างบริษัททำเว็บไซต์นะคะ แล้วถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจอยากจ้างบริษัททำเว็บไซต์ นี่เลยค่ะ KTn develop ไม่ว่าจะเป็นการทำออกแบบหรือดูแลนะคะ ครบวงจรมากเลยทีเดียว เพราะว่าเราเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ ผลงานของลูกค้าเราก็มากมาย ยังไงเนี่ยไปดูหน้าเว็บไซต์เราก่อนได้นะคะ KTn develop ค่ะ